三浦さん。
安藤君。
จากซีรีส์สุดฮิตทางช่อง NHK สู่ภาพยนตร์รักวุ่นวุ่นของสาววายกับหนุ่มเกย์ใน WhatSheLikes ฉันวายนายเกย์ขอหัวใจอย่าเซโน ความรักของพวกเขาจะเป็นไปได้ไหม จุนอันโด นักเรียนม.ปลายธรรมดาธรรมดา ผู้ปกปิดว่าตนเองชอบผู้ชาย วันหนึ่ง เขาได้พบกับซาเอะมิอุระ เพื่อนร่วมห้องเรียนในร้านหนังสือ และได้พบว่าเธอซื้อหนังสือการ์ตูนแนว Boys Love ที่เป็นความสัมพันธ์ของชายรักชาย ซาเอะขอร้องให้จุนปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพราะเธอไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ว่าเป็นสาววาย
私、安藤君のことが。
จนกระทั่งวันหนึ่งซาเอะได้สารภาพรักกับเขา เขากลับตอบตกลง โดยหวังว่าเขาอาจจะได้ใช้ชีวิตตามมาตรฐานสังคม จนนำพามาสู่เรื่องรักวุ่นวุ่นระหว่างหนุ่มเกย์กับสาววาย
ずっと悩んできたんだよ。女の子を好きなふりをして必死に周りに合わせて生きてきたんだよ。
นำทีมโดยหนุ่มหล่อนักแสดงดาวรุ่งแห่งปี ฟูจุคามิโอะในบทจุนอันโด และอันนะยามาดะในบทซาเอะสาววายผู้ตกหลุมรักหนุ่มเกย์ร่วมด้วยซึบาสะอิมาอิอดีตนักร้องชื่อดังแห่งค่าย Johnny and Associates ในบทคนรักของจุน และโทโกะมิอุระจาก Drive My Car สู่บทสาววายนักจิ้น WhatSheLikes ฉันวายนายเกย์ขอหัวใจอย่าเซโน 19 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์